สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการพับดาวจากใบเตย เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ เตรียมใบเตยขึ้นมาหนึ่งใบครับ เสร็จแล้วกรีดกลางใบครับ กรีดให้ขาดออกจากกันนะครับ แบบนี้ครับ ในส่วนของโคนใบไม่ให้ขาดออกจากกันนะครับ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วพับฝั่งขวามือลงไปด้านล่าง เอาฝั่งซ้ายมาทบเข้าหากันครับ แต่ถ้าขาดออกจากกันนะครับ เราก็ใช้แม็กเย็บไว้ครับ ต่อไปครับ เอาฝั่งขวาไปด้านล่างครับ ฝั่งซ้ายมาทับครับ ขวาไปล่างซ้ายทับ ขวาล่างซ้ายทับ แบบนี้นะครับ สลับกันไปครับขวา ซ้ายครับ ขวา ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้ายทับ ก็จะเป็นดาวแบบนี้ครับ ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายเกือบสุดปลายใบนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสอดเก็บครับ นำปลายใบเส้นนี้สอดเก็บเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ เส้นนี้นำมาสอดเก็บฝั่งนี้ครับ ส่วนใบที่ชี้ออกมานี้นะครับ ก็ตัดออกครับโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับขั้นตอนการสานดาวจากใบเตยครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ